สวยมาก เล่นเอาฮือฮากันสนั่นโซเชียลเลยละค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเจเน็ต เขียวที่ไม่ขอหยุดความสวยไว้เพียงเท่านี้ เพราะยิ่งอายุมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องหันมาดูแลสุขภาพร่างกาย แล้วก็รูปร่างของตัวเองให้ดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดเจเน็ต เขียวเปิดให้เห็นใบหน้าสุดปังในวัย ห้าสิบสี่ ปี หลังตัดสินใจผ่าตัดยกคิ้ว ตัดขมวดคิ้ว แล้วก็ดึงร่องแก้มให้กลับมาเต่งตึงอีกครั้งหลังทำเพียงแค่ เจ็ด วันยังไม่ทันปลดแม็กซ์หลังหัตถการดึงหน้าออกนะคะ ขึ้นโชว์งานการกุศลสนุกสนานแบบไม่กลัวกระเทือนเลยทีเดียวค่ะ งานนี้เจเน็ต เขียวยังได้เผยอีกว่าเพราะมีสามีเด็กก็เลยอยากเซอร์ไพรส์ให้เป็นของขวัญเป็นความอ่อนเยาว์ในโอกาสครบรอบ สิบเจ็ด ปีที่คบกัน ในเดือนมีนาคมนี้พอดิบพอดีขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆเลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ